สวัสดีค่ะทุกคน หมอน้ำนะคะ คลิปนี้นะคะ หมอก็จะทำเกี่ยวกับว่าสำหรับคนที่เป็นโควิดเลยอันนี้นะ ว่าจะต้องกินยาตัวไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอเริ่มที่ เขาเรียกว่ายารักษาพื้นฐานเพื่อรักษาผู้ป่วยโควิดที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะมี อันแรกตัวแรกก็คือจะเป็นพาราเซตามอลถ้าเป็นผู้ใหญ่ทั่วไปก็จะกิน 500 มิลลิกรัม โดยกินตามน้ำหนักตัว สำหรับคนที่ น้ำหนักไม่เกิน 50 กิโล ก็คือให้กิน 1 เม็ด ไม่เกิน 50 กิโล ให้กิน 1 เม็ด แล้วก็สำหรับถ้าน้ำหนักประมาณสัก 51 เนี่ย 51 ถึง 70 โลเนี่ย ให้กินประมาณเม็ดครึ่ง แล้วก็ถ้าเป็น 70 กิโลขึ้นไปก็คือให้กิน 2 เม็ด ส่วนพาราเซตามอลขนาดอีกขนาดหนึ่งก็สำหรับเด็กก็คือประมาณ 325 มิลลิกรัม โดยถ้า น้ำหนักสักประมาณ 22 โลถึง 33 กิโลเนี่ย ก็จะให้กิน 1 เม็ด แล้วก็ น้ำหนัก 34 ถึง 44 กิโลก็จะให้กินเม็ดครึ่ง แล้วก็น้ำหนัก 45 ถึง 67 กิโลก็คือจะกิน 2 เม็ด ส่วนในเด็กเล็กก็ต้องกินยาพาราน้ำก็คือกินตามน้ำหนักเช่นกันนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ แอมบร็อกซอล 30 มิลลิกรัม จะเป็นยาละลายเสมหะ ซึ่งจะกิน 1 เม็ดหลังอาหาร เช้ากลางวันเย็น ตัวที่ 3 แนกลอง 600 มิลลิกรัม ก็จะเป็นลักษณะของยาเม็ดฟู่นะคะ ก็คือจะกิน 1 เม็ดเช้าเย็น ตัวที่ 4 Dextromethorphan ก็คือจะเป็นยาแก้ไอ เป็นยาแก้ไอกิน 1 เม็ด หลังอาหารเช้ากลางวันเย็น ต่อมาเป็นฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรจะต้องมีส่วนประกอบของแอนโดรกาโฟไลท์ 60 มิลลิกรัม กิน 1 เม็ดหลังอาหาร เช้ากลางวันเย็น กินติดต่อกัน 5 วัน สำหรับฟ้าทะลายโจรเนี่ย ก็คือหมอถามข้อมูลจากที่โรงพยาบาลมา เขาก็จะมีฟ้าทะลายโจรเป็นลักษณะของสารสกัดกับอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของบดผง สำหรับถ้าเป็นในแบบของสารสกัดจะต้องกินแบบ 2 เม็ดก่อนอาหาร เช้ากลางวันเย็นติดต่อกัน 5 วัน แต่ถ้าเป็นลักษณะของบดผงเนี่ยต้องทาน 4 เม็ด ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นติดต่อกัน 5 วัน และในเด็กเนี่ยก็คือ สักประมาณ 10 ขวบ ให้กินโดยประมาณ 10 ขวบเนี่ยก็คือให้กิน 1 เม็ดเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหาร ต่อมาเป็นตัวที่ 6 วิตามินซี วิตามินซีให้กิน 1,000 มิลลิกรัม 1 เม็ดเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ขอเสริมหมอขอเสริมว่าให้กินอาหารที่มีพวก มีพวกสมุนไพรมีพวกเครื่องเทศอย่างเช่นพวกกระชายน้ำกระชายอย่างนี้หรือว่ากินน้ำขิงอย่างนี้ก็ให้กินเสริมช่วยไปด้วยนะคะยังไงหมอก็คิดว่าสมุนไพรของไทยเนี่ยแหละก็จะเป็นตัวที่จะช่วยในการ สร้างภูมิแล้วก็สู้กับเชื้อโรคเชื้อโควิดอันนี้ได้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่สมมติว่ารู้ว่าตัวเองติดเชื้อแล้วนะคะก็ขอให้หายขึ้นโดยเร็วนะคะแบบว่าขอให้มีกำลังใจ แล้วก็ขอให้สุขภาพเนี่ยฟื้นตัวโดยเร็วก็เดี๋ยวติดตามได้นะคะคลิปต่อไปเดี๋ยวหมอจะทำเป็น Home Isolation ก็คือว่าสมมุติณเวลาณขณะนี้แล้วเนี่ยโรงพยาบาลไม่สามารถจะรับผู้ป่วยที่เป็นโควิดเข้าไปรักษาได้ดังนั้นเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงถ้าสมมติว่าก็คือเรามีการติดเชื้อแล้วเราจะต้อง อยู่บ้านอย่างไรต้องมีการแยกอย่างไร แยกกับคนในบ้านอย่างไรอันนี้เรียกว่า home isolation หรือว่าสำหรับคนที่สมมติว่าออกมาตอนแรกติดโควิดอยู่ในโรงพยาบาลแล้วคุณหมอให้ออกมารักษาตัวที่บ้านต่ออย่างนี้ต้องทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวหมอจะมีรายละเอียดชัดๆอีกคลิปถัดไปนะคะยังไงก็กด subscribe เพื่อติดตามได้นะคะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอให้คนที่ติดโควิดนะคะหายโดยเร็วนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ